วันนี้เรามาดูโลกใต้ทะเลนะครับ ที่อยู่บนตู้กระจกสวยๆเลยนะครับ สวยมากนะครับเสน่ห์โอ้โห ชมดู เขาหยิบยกปลาทะเลสวยๆนะครับไม่รู้ว่าชื่อปลาอะไรบ้างนะครับ ท่านดูพฤติกรรมของเขานะครับ มันสีสันแบบ เหมือนอยู่ในทะเลเลยนะฮะ หลายๆคนไปเที่ยวทะเลก็คงจะเห็น แต่อันนี้ เราได้สัมผัสใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับแหวกว่ายในน้ำทะเลใสๆอันนี้ ให้เป็นน้ำทะเล เขาเอามา เพื่อจะเลี้ยงปลาทะเลโดยตรงนะครับ ชีวิตเขาก็จะมีความสุขใน โถแก้วใสๆนี่แหละครับ แต่ถ้าไปอยู่ในใต้ท้องทะเลกว้างๆคงจะมีความสุขมากกว่าแต่ก็เป็นอีก มุมมองหนึ่งใน เขาเรียกว่าที่เราสามารถสัมผัสได้ใกล้ๆนะครับของคนที่ชอบปลาทะเลนะครับ สวยไหมครับ เขาก็มีความสุขดีอยู่นะนะครับมีปลามีโม่ด้วยนะครับเห็นไหมครับ มีปลามีโม่ด้วยนะครับนี่ตรงนี้เลย หรือเปล่าไม่รู้